เป็นไงลูก แซ่บเปล่า มากินจบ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 เลยเว้ย อร่อยหรือเปล่าวะ <laughs> เป็นไง มันพอกินได้ไหมจ๋อ แล้วมันยังไง นั่ง แซ่บๆนะโยมนะ กัดดับกวบๆเลยเว้ย เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ อันนี้จ๋อก็เจอจ๋อนานละทำ ถ่ายคลิปไป 2-3 คลิปไปแล้วนะแล้วก็เลยมาไลฟ์สดโยมนะ ก็เลยว่าไลฟ์สดดีกว่า นะ เพื่อจะได้ค่ายา แพะ นะ FC จ๋อรับผิดชอบแพะด้วย <laughs> นะตอนนี้ก็ต้องใส่ยาให้แพะนะโยมนะหลังจากที่เอาแพะเนี่ยไปหาหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าโดนนักเลงคนโยมนักเลงคุมวัดนะตัวตึงแห่งวัดหนองยอใต้คนโยม เล่นแพะมาซะ2 รูนะพอเล่นแพะเสร็จก็โอ้โห แผลข้างนอกมันปิดคนโยมนะแผลข้างนอกของแพะมันปิด ทั้งสองอันก็นึกว่าหายโยมปรากฏว่าเอ๊ะทำไมมันพองๆใกล้ๆแผลก็จึงไปเปิดแผลดูโยมจึงรู้ว่าอ๋อมีหนอนอยู่ข้างในก็น่าจะประมาณสัก 30-40 ตัวได้หนอนที่อยู่ในแผล ตอนนี้ออกหมดเรียบร้อยแล้วโยมนะก็จ่ายค่ายาเรียบร้อยตอนนี้ก็รอใส่ยานะไม่สามารถจะปิดแผลได้เพื่อจะให้ได้หยอดยาได้แล้วก็ อะไรต่างๆแล้วก็ป้องกันยังไงก็ได้ไม่ให้แมลงวันเนี่ยมันมาตอมคนโยมนะ ตอนนี้ก็ เริ่มจะอิ่มแล้วนะคุณโยมนะ เริ่มจะอิ่มแล้ว จ๋อนมไหมลูกอ่ะนี่ นมลูกนม ให้กินนมไป จะมายิ้มให้ทำไม ตอนนี้กินนมนะโยมนะ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายของจ๋อก็คือ ก็กินหมดแล้วนะกินผักกินอะไรต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอากัดไม่เข้าโยม <laughs> กัดกล่องไม่เข้าเอาคราวนี้ว้าวุ่นเลยคราวนี้ไม่กินคนโยมกัดกล่องไม่ได้ นะกัดกล่องไม่ไหว นะ <laughs> กัดกล่องไม่ไหวเว้ย นะ ก็จะไปพักละนะ หลังจากที่กินอิ่มแล้วคนเดียว หลังจากที่กินอิ่มแล้วลูกเณรซักผ้า ตากไปที่เรียบร้อย นะคราวนี้ก็จะไปนอนแล้วนะคุณโยมนะ <laughs> <laughs> ยิ้มแล้วโยมยิ้มให้บ่อยจังเลยอะจ๋อเนี่ย ตอนนี้ก็ เดินเก็บกินไปเรื่อยๆคุณโยม แล้วก็จะเก็บกินไปเรื่อยๆประมาณนี้ แล้วก็จะไปพักก็คือนู่นโยมที่ ใต้ที่ต้นไม้โยม ที่ต้นไม้ อิ่มแล้วคุณโยม เช้านี้อิ่มแล้วไปแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดู ว่าเขาจะไปนอนตรงไหน เขาก็จะนอนนะคุณโยมนะ เขาก็จะนอน นะ ที่วัดก็จะมีห่านโยม ซึ่งโยมเข้ามาถวาย นะเขาเลี้ยงแล้วมันที่นี่มันร้องอย่างเงี้ยแล้วมันรบกวนเพื่อนบ้าน <laughs> เขาเลยบอกพระอาจารย์โยมถวายได้ไหมพระอาจารย์กลัวไปให้คนอื่นแล้วเขาจะไปฆ่ามันเงี้ยเขาเลี้ยงมาเขารักเนาะ เขาเลยมาถวายวัดคนโยมนะตัวเมียสองตัวตัวผู้ตัวหนึ่งนะ จ๋อ เดินชูหางโอ้โห นะก็ ที่เขาจะชอบมาอยู่เป็นประจำก็คือต้นนี้โยม ต้นใหญ่ ต้นนี้ต้นใหญ่นะ อีกตัวหนึ่งห่านตัวนึง จ๋อไปขี่คอห่านแล้ว จ๋อไปขี่คอห่านไหม มาก็จะมาขึ้นบนต้นนี้นอนนะคุณโยมนะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกับต้นโพต้นนั้นแล้วก็ต้นนี้ต้นใหญ่มาก ต้นชำช้าคุณโยม นะ ท่านประธานจ๋ออิ่มแล้วนะคุณโยมนะ พอดีพบสุขนี่ไม่ให้ตามคุณโยมนำ แต่จะตามก็คือตัวนี้โยมนี่ <laughs> เดินไปไหนก็ตาม <laughs> ทั้งแมวทั้งหมาก็โยมหัตมา <laughs> หลบหน้าหลบหลังนะทั้งแมวทั้งหมานะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยก่อนจะทำวัดเช้าเนี่ยก็จะ ก่อนจะทำวัดเช้าก็จะให้อาหารแมวก่อนนะให้อาหารแมวก่อนไหนลูก ก็มาซูนขาเราเนี่ย นะเมื่อเช้าทำคลิปโยมถ่ายคลิปจ๋อโอ้โหเล่นดึงสบงอาตมาเลยนะโยมนะดึงสบงเลย อันนี้ด้านหลังวัดก็จะรกหน่อยหนึ่งคุณโยมด้วยความที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ยไม่ได้ทำความสะอาดไม่ค่อยได้เดินมาทางนี้ มานั่งเฮ้ยก็นั่งเท่เกินฮะ มันก็นั่งเท่จังวะ นะดูท่าเดินแล้วมานั่งคนเดียว <laughs> เป็นไงล่ะเป็นยังไงเฮ้ย <laughs> นั่งแบบสบายอารมณ์มากกว่าเดิมไหม ใครจะมานั่ง ได้อย่างจ๋อคนเดียวดูนะโอ้โห นั่งเท่ซะเหลือเกิน นะ <laughs> จ๋อ นั่งได้เท่มากคนเดียว นั่งเท่ๆนั่งสบายๆหลังจากที่กินอิ่มแล้วคุณโยม หลังจากที่ กินตอนเช้าเนี่ยภาคเช้าอิ่มแล้วก็จะ เดินมานั่ง เคี้ยวเล่นนั่งแบบสบายมากคุณโยมไหมนั่งพิงหลังนะโยมพิงหลังนะแล้วก็นะเอามือหนึ่งเข้าเอวมือหนึ่งก็พาดที่คอ <laughs> ที่ด้านข้างนะโยมนะ นั่งเท่มากๆก็ได้สักพักหนึ่งก็จะขึ้นไปนอนข้างบนนะคุณโยมนะ แมวก็ตามมาตามมาโยมเอ้ย เดี๋ยววันนี้หมาไม่ตามนะ พอดีพบสุขไม่ให้ตามให้พบสุขอยู่ในห้องนะถ้าไม่ขังไว้เนี่ยพบสุขก็จะตามโยมไปไหนก็จะตามเสร็จแล้วก็จะมาเจอจ๋อนะจ๋อก็จะกลัวเพราะว่าพบสุขโตแล้วนะ ก็จะขึ้นต้นไม้หนีโยมนะหิวก็หิวแต่ต้องหนีเงี้ย ตอนนี้เหงาละอิ่มละ นั่งคิดแล้วคนโยมเอ๊ะกูจะเอาไงดีชีวิตกูเนี่ยนะ จะเอายังไงกับชีวิตดี นะ <laughs> นะยกตีน มาแล้วก็เอาคางเกยโยมนะ เอาขาหลังเนี่ยเอาขาหลังขึ้นมาข้างบนนะโยมนะเสร็จแล้วก็เอามือวางบนขาหลังเสร็จแล้วก็เอาคางเกยไว้นะ นี่ มันจะเท่กันไปแล้วจ๋อเองเนี่ย น่าสงสารไหม <laughs> มีใครสงสารบ้างเนี่ย มีใครสงสารจ๋อไหมเนี่ย <laughs> อนุโมทนากับคุณโยม สรินพีทีเนาะถวายดาว99ดวงสาธุ จ๋อก็ว่างๆนะบรรยายทำให้จ๋อฟัง <laughs> จ๋ออยู่คนเดียวอ่ะถือมีบุญนะเนี่ยจ๋อเป็นคนโสดเนี่ยหนุ่มโสดแห่งวัดเลยเนี่ยเห็นพระไม่มีคู่จ๋อก็ไม่มีคู่ใช่ไหมล่ะเพราะการไม่มีคู่เนี่ยทำให้เราไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายไม่ต้องไปคิดหน้าคิดหลังเอ๊ะวันนี้จะมีอะไรให้เมียกินอะไรจะมีอะไรให้ลูกกินอะไรต่างๆใช่ไหมนะเราไม่ต้องไปเลยเราอยากจะทำอะไรก็ได้ทำนะตามใจของเรานะเดี๋ยวก็ตายจากโลกใบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งจ๋อทำอะไรก็เรานอนก็พุทโธบ้าง พุทโธบ้างมันจะได้ไม่เผลอ ตกมาตุ๊บลำบากเลยนะรู้จักป่ะ สอนก็ฟังมั่ง หลักธรรมะของพระพุทธเจ้า มีเยอะแยะหลายข้อ รักษาใจของเราข้อเดียวก็พอ นะ แหมแต่เห็นบุ้งเห็นแมลงไม่ได้เลยดึงมากินหมดละ <laughs> ได้อะไรกินเอานะ กินทุกอย่างไม่มีคำว่าอิ่มเลยชีวิตนี้ โอ้อะไรมันจะสุนทรีขนาดนี้เนี่ย เอ้ย <laughs> รักษาศีลบ้างไหมเนี่ยรักษาศีลไหมเนี่ยวันพระเข้าไปกินอาหารในศาลานี่ มันต้องใส่ชุดขาวไปด้วย จะทำนอนเฮ้ยมันก็จะอ้อน FC คันเนาะ นะเขารู้ว่าเราถ่ายคลิปไว้ยังไงโยมนะเขาจะทำท่าทำทางแบบน่าสงสารนะ น่ารักแบบน่าสงสารโอ้ย <laughs> นอน หลังกลมดิกกันโยมนะ นี่ ทีนี้อิ่มแล้วนะคุณโยมนะอิ่มแล้วนะ ก็มานั่งจะก็สักพักก็จะขึ้นข้างบนแล้วก็นอนบนต้นไม้แล้ว นะ ไงลูกเหงาเหรอ เหงาไหม <laughs> จ๋อจ๋อ นะ อะไร เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะพ่อไข่ย้อยคุณโยม <laughs> ใช่ดมต้นกัญชาแมวคุณโยมนี่กัญชาแมวเนี่ยฟินเลย พระเขาชอบถอนไปให้แมวคุณโยม แมว มามันก็ยังตามอาตมามา <laughs> ทั้งหมาทั้งแมวคุณโยมเอ้ยนะไม่ต้องห่วงเลยคือ ตอนนี้อยู่ข้างหลังวัดนะคุณโยมนะจ๋อก็จะมาอยู่ประมาณนี้นะก็ ต้นนี้จะเป็นต้นไม้ต้นชำฉาใหญ่นะซึ่ง จ๋อก็ชอบมานอนเล่นเหมือนกันนะแล้วแต่มีโอกาสคุณโยมมีโอกาสเขาก็จะมานอนเล่นเพราะมันจะเย็นนะแล้วมันก็ไม่มีอะไร ข้างบนมันก็จะเย็นสบาย <laughs> ชีวิตแบบ slowly มากคุณโยมนะ slowly นี่เขาแกะกินหมดแล้วนะโยมเนี่ยแกะกินหมดเลย เกาตูดเอา เฮ้ย ขันนะสิน้ำไม่อามา เขาแกะกินหมดนะโยมเนี่ยมันจะมีแมลงอยู่ตามเปลือกเนี่ย ตามเปลือกเขาก็จะแกะนะแกะแล้วก็กิน นะโยมนะเขามาแกะหมดแล้วเนี่ย แกะเขาจะรู้ว่ามีแมลงข้างในเนี่ย <laughs> ยกเว้นห่านโยมห่านจะไม่ค่อยสนิทกับอาตมานะเพราะหลวงตานะโยมเข้ามาก็เลยบอกอ้าวหลวงตาก็อนุเคราะห์กันไป มีข้าวมีเศษเหลือก็เทมันกินไป ก็ดูแลกันไปเนี่ยโยมเนี่ยเห็นไหมมันจะฟีนนะมันก็จะดูเนี่ยอะไรกัญชาแมวใช่ไหมโยมเนี่ยเนี่ยแมวก็จะมาฟีนฟิลลิ่งโอ้โหนะเล่นกับต้นเนี้ยนะเขาเรียกว่าต้นที่แมวชอบมากนะแมวชอบดุนชอบอะไรต่างๆส่วนจ๋อละโยมนะนั่งง้อย <laughs> เฮ้ย นะ แมวดูดิ มันก็นอนเล่นกับต้นไม้อยู่เพราะมันจะฟินนะต้นไม้ต้นนี้แมวก็ชอบถู <laughs> จ๋อล่ะ จะหลับให้ได้ใช่ไหม ไม่ต้องเลยมายึกใส่แมว เด้อนี่ แพะก็กัดแล้วหาค่ายาให้แพะเลยนะ เข้าใจป่ะ หาค่ายาให้แพะเลย นั่น อนุโมทนาโยมสมิตาบุญบุตรเทวดา50ดวงสาธุนะเพิ่งอิ่มคุณโยมเพิ่งอิ่มนะเดี๋ยวก็ จะขึ้นไปนอนแล้วเพราะฉะนั้นก็จึง ดูเหมือนง่วงๆนะเพราะว่าอิ่มแล้วคุณโยมนะอิ่มแล้ว <laughs> เก่านะ ก็ประมาณนี้คุณโยมเขาไม่มีชีวิตสบายๆนะจ๋อ อย่างเงี้ยนะนะไหมก็นั่งแบบนั่งเหมือนคนนะโยมเนี่ยเขาจะนั่งชอบนั่งเงี้ย เนี่ยนั่งเท่ๆสบายๆ ชิลๆโยมเนี่ยนี่คือท่านั่งที่จ๋อชอบนั่งที่สุด นะ จ๋อชอบนั่งแบบเนี้ยนะ นะ ลิงอ้วนเอ้ย นะเนี่ย นั่งแบบชิวๆคุณโยม สบายๆนะของจ๋อ ดูดิ ใครจะมาสบายเท่าจ๋อโยมเอ้ย <laughs> ต้องถอน แมวกินราก กัญชาแมวอ๋อนะ ให้แมวกินรากใช่ไหมโยมนะไม่รู้เหมือนกันนะ ดูเลยใบอะไรกินหมดนะโยมไม่ได้สนใจว่าใบอะไรแล้วกินหมดอ่ะ ชีวิต สบายสบายก็ยังไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะ เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็ตายกันแล้ว มีความสุขกับปัจจุบันนะโยมเนาะ ก็อนุโมทนาคุณโยมที่มาจากทาง นาพลานทางพุทธบาทนะ ลูกสาวทุกๆวันทุกๆสิ้นเดือนคุณโยมลูกสาว2คนนะก็จะนำพานะโยมแม่ นะซึ่งก็อยู่บ้านคนเดียวเนาะนะเหงานะชอบดูจ๋อ นะทุกๆเดือนเนี่ยจะต้องขอให้ลูกได้มาส่งคุณโยมได้มาส่งมาที่วัดหนองยาวใต้ นะอาจจะมาไม่เจอกันดูดิมาเดินผ่านกันเว้ยโอ้โหเดินผ่านแบบ กันเนี้ยกันอยู่ติดกันในคุณโยม <laughs> ก็อยู่ติดอาตมานะมันเดินผ่านดูแม่ นะจ๋อจ๋อไปไหนต่อลูก ไปไหนต่อ เอา นะนั่งต่ออีกอะเฮ้ย <laughs> เดินผ่านเหมือนกับไม่มีเราเลยนะแหม นะ ก็เอาความน่ารัก จับไม่ได้โยมจับไม่ได้นะ จ๋อไม่ให้จับนะ FC จ๋อเยอะมากโยมเวลาบรรยายธรรมนี่โยมมีนิดเดียวนะ หมด ทำไมมดไม่กัดน้องเหรอจ๋อฮะ มันมดขึ้นขา ก็นั่ง สักพักก็ขึ้นต้นไม้นี่คุณโยม ต้นไม้นี่ใหญ่มากโยมนะมันกิ่งมันเอ็นไปในน้ำเนี่ย สวยมาก แต่ถ้าแมวโตแล้วนี่จ๋อไม่ทำอะไรนะ ถ้าเป็นแมวน้อยนี่จ๋อจับกัดเลยนะ <laughs> ดื้อไม่ธรรมดาที่ไหนล่ะ ไปก็ อะไรกินอะไร ก็ให้ชมวิถีชีวิตเฉยๆโยมนะ แพะก็ตอนนี้ต้องทายาคุณโยมนะแพะก็ต้องเปิดเอาไว้นะเพื่อให้มันแห้งแล้วก็ทายาได้ นะซึ่งก็ใช้ค่ารักษาอยู่นะ ซึ่งก็โดนพี่ใหญ่กัดคุณโยมนี่ ตัวตึงวัดหนองยาวใต้โยมนะตัวตึงวัดหนองยาวใต้ เล่นก็ซะงั้น เล่นแพะซะ รูโบเลยคุณโยม <laughs> เขาไม่เคยมีเพื่อนโยมเขาก็จะอยู่ตัวเดียวนะทีนี้อะไรมาอยู่ใกล้ๆเขาเขาจะ ถ้าจะรำคาญหรืออะไรเขาจะกัดหมดนะเขาไม่สนใจ คือก็สัตว์เดรัจฉานเนาะเราก็ต้องเข้าใจเขา จะกินหมดนะโยมใบไม้ มาลงมาแรง <laughs> ก็เป็นวิถี สบายสบายของจ๋อ <laughs> เดี๋ยวนั่งมองหน้าไปไหนต่อไปไหนต่อ ไปไหนต่อ <laughs> จ๋อให้จ๋อ อ่ะก็เดี๋ยวให้จ๋อได้พักผ่อนนะคุณโยมนะเดี๋ยวสักพักก็ขึ้นต้นไม้แล้วเราขอหยุดการไลฟ์สดแค่นี้กันแล้วกันนะขอให้มีความสุขกับการรับชมคุณโยม นะสาธุได้กันแล้วกัน หากินโยม กินแมงกินอะไรไป นะ อนุโมทนาคุณโยมอุบลออเดถวายดาว100ดวงสาธุนะ สาธุนะโยมนะ ขอให้มีความสุขนะทุกคนทุกท่าน ก็ขอเจริญพรเดี๋ยวจะโอกาสหน้าเดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ดูใหม่เนาะ